กรณีที่นักเรียนนะคะจำ verb to be และการใช้ไม่ได้นะคะ คุณครูมีเพลงนะคะร้องง่ายๆ ให้นักเรียนลองฝึกร้องเพื่อจำว่า verb to be ตัวไหนใช้กับสรรพนามตัวใดนะคะ ร้องง่ายๆนะคะ ลองฝึกร้องตามกันอย่างนี้เลยค่ะ Verb to be นั้นมีสามตัว มีสามตัว มีสามตัว Is นั้นใช้กับ he she it he she it he she it Are นั้นใช้กับ you we they you we they you we they ส่วน am ใช้กับ I อีกหนึ่งรอบค่ะ Verb to be นั้นมีสามตัว มีสามตัว มีสามตัว Is นั้นใช้กับ he she it he she it he she it Are นั้นใช้กับ you we they you we they you we they ส่วน am ใช้กับ I อีกหนึ่งรอบค่ะ ร้องตามคุณครูร้องพร้อมกันไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม Verb to be นั้นมีสามตัว มีสามตัว มีสามตัว Is นั้นใช้กับ he she it he she it he she it Are นั้นใช้กับ you we they you we they you we they ส่วน am ใช้กับ I ตอนนี้ก็ได้เวลานะคะนำเพลงแล้วก็ตารางที่เกี่ยวกับ verb to be มาฝึกใช้แต่งประโยคจากรูปภาพที่ครูกำหนดแล้วล่ะค่ะ รูปแรกนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายค่ะ กระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าเป้นะคะ ภาษาอังกฤษคือ backpack B A C K P A C K backpack มันคือกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ ถ้าเรามีหนึ่งให้ใช้ verb to be อะไรคะที่ครูบอกถ้ามีหนึ่งประธานเป็นหนึ่งให้ใช้ verb to be is อ่ะถ้าจะเป็นเพลงนะคะ ร้องว่ายังไงคะ is นั้นใช้กับ he she it he she it he she it ในข้อนี้มีคำว่า it เพราะฉะนั้นใช้ verb to be is ค่ะ It is a backpack มันคือกระเป๋าสะพายหนึ่งใบ ต่อไปค่ะ กระเป๋าสะพายมีทั้งหมดสามใบค่ะ backpack มีการเติม s คุณครูบอกว่าถ้าประธานมากกว่าหนึ่ง verb to be ที่ใช้คือ are หรือถ้าจะร้องเป็นเพลงค่ะ are นั้นใช้กับ you we they you we they you we they เห็นไหมคะ ประธาน they ใช้กับ are ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพแฟ้มเอกสารหนึ่งแฟ้มค่ะ แฟ้มหรือว่าไฟล์ก็คืออะไรคะ folder F O L D E R folder folder หนึ่ง มีหนึ่งใช้ verb to be Is ประธานมีหนึ่งใช้ verb to be is หรือในเพลงค่ะ is นั้นใช้กับ he she it he she it he she it โอเคนะคะ It is a folder มันคือแฟ้มเอกสารหนึ่งแฟ้มค่ะ ต่อไปค่ะ แฟ้มมากมาย แฟ้มมากมาย folder เติม s ค่ะ ถ้ามีมากกว่าหนึ่ง verb to be ที่ใช้คือ are ถ้าร้องเป็นเพลงค่ะ are นั้นใช้กับ you we they you we they you we they เห็นไหมคะ ประธานข้างหน้าค่ะ they เพราะฉะนั้นใช้กับ are they are folders พวกมันคือแฟ้มเอกสาร ภาพต่อไปเป็นภารโรงผู้ชายหนึ่งท่านนะคะ ภารโรงคำศัพท์ก็คือ janitor J A N I T O R janitor ถ้าประธานมีหนึ่ง verb to be ที่ใช้คือ is แต่ถ้าเราจะร้องเป็นเพลงค่ะ is นั้นใช้กับ he she it he she it he she it ในข้อนี้ขึ้นต้นประธาน he เพราะฉะนั้นต้องใช้กับ verb to be is นั่นเองค่ะ ต่อไปภารโรงผู้หญิงสองท่านค่ะ เพราะฉะนั้น janitor มีการเติม s เป็นคำนามพหูพจน์ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ค่ะ verb to be ที่ใช้คือ are ถ้าร้องเป็นเพลงค่ะ are นั้นใช้กับ you we they you we they you we they เห็นไหมคะ they ใช้กับ are they are janitors พวกเขาเป็นภารโรงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการบอกชื่อค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะชื่อโรเจอร์ และก็ด้านหลังค่ะ my friend เพื่อนของฉัน จะบอกว่าโรเจอร์เป็นเพื่อนของฉันค่ะ ประธานมีบอกชื่อเพียงหนึ่งคนนะคะ ประธานหนึ่งคน verb to be คือ is ต่อไปประธานสองคนชื่ออะไรคะ Debbie and I Debbie and I แล้วก็มีคำว่า friends อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นคนสองคน ก็ต้องใช้ verb to be are บางทีนักเรียนอาจจะบอกว่าเห็น I แล้วเติม am ไม่ได้นะคะ เพราะด้านหน้ายังมีคนชื่อ Debbie อีกหนึ่งคนรวมกันเป็นสองคน ประธานเป็นพหูพจน์ต้องใช้ are Debbie and I are friends Debbie และฉันเป็นเพื่อนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการบอกตำแหน่งโดยให้ verb to be แปลว่าอยู่เนาะอ่ะภาพแรกค่ะ นาฬิกาอยู่บนโต๊ะค่ะ นาฬิกา an alarm clock นาฬิกาปลุกนะคะ มีเพียงหนึ่งค่ะ ประธานมีเพียงหนึ่งค่ะ ใช้กับ verb to be Is ค่ะ ต่อไปค่ะ หนังสืออยู่ที่ชั้นวางหนังสือค่ะ หนังสือมีหลายเล่มค่ะ ประธานคือ the books ถ้าประธานมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ให้ใช้ verb to be are. The books are in the bookcase. หนังสือหลายๆเล่มอยู่ในชั้นวางหนังสือค่ะ ต่อไปค่ะ การใช้ verb to be กับคำคุณศัพท์แสดงอารมณ์ต่างๆนะคะ เช่น ผู้หญิงคนนี้เศร้าเชียวค่ะ She sad ช่องว่างที่ต้องเติมนะคะก็คือ verb to be เพราะคำคุณศัพท์ต้องอยู่หลัง verb to be ผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ ประธานเป็นหนึ่ง verb to be ที่ใช้คือ is ต่อไปสองคนค่ะกำลังโกรธทะเลาะกันอยู่นะคะคำว่าโกรธคือ angry A N G R Y สองคนนี้คือพวกเขานะคะ they ใช้กับ verb to be อะไรคะ are ถ้าประธานมากกว่าหนึ่งใช้ are. They are angry พวกเขาโกรธ และปิดท้ายด้วยการพูดถึงตัวเองนะคะ คุณครูพูดถึงตัวเองว่า I I นั้นใช้กับ am นะคะ am จะใช้กับประธานอื่นไม่ได้นอกจาก I อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ บอกชื่อค่ะ I am Kamonwan บอกอาชีพว่าเป็นคุณครูค่ะ I am an English teacher บอกอายุค่ะ I am thirty-nine years old ตัวเลขเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ต่อไป I am happy ฉันมีความสุข ความสุขเป็นคำคุณศัพท์ก็ต้องมี verb to be เช่นเดียวกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับหัวข้อ verb to be ซึ่งเป็น verb to be ที่อยู่ในรูปปัจจุบันนะคะ มี สาม ตัวด้วยกันค่ะ am is แล้วก็ are ในอนาคตนะคะ นักเรียนจะได้เรียน verb to be ที่มีการผันเพื่อใช้ในรูปประโยคที่พูดถึงอดีตนะคะ แต่ในรูปปัจจุบันมีเพียง สาม ตัวนี้เท่านั้นก็คืออะไรคะ am is แล้วก็ are ซึ่งวิธีการใช้ก็จะแตกต่างกันไปโดยขึ้นอยู่กับประธานนะคะ ใครยังจำไม่ได้ว่าประธานตัวไหนใช้กับ verb to be อะไร ให้กลับไปร้องเพลงค่ะ ถ้าร้องเพลงแล้วไม่ถนัดค่ะ กลับไปจำเป็นตารางเป็นภาพ หรือเขียนออกมาเป็นแผนผังด้วยตนเองตามแบบที่ตัวเองเข้าใจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ